ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามบ่ายครับวันนี้ผมจะพาเกษตรกรทุกท่าน มาเที่ยวสวนผักบุ้ง แต่สวนผักบุ้งใครตามผมมาครับ
วันเล็กก็นั่งได้
ตามมาครับตามไปเลยครับ
เพราะว่าคน
อันนี้ เจ้าของสวนหรือคนไหนครับเนี่ย
เอยอ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคนนู้นใช่ไหมครับครับ พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
สิทธิโชคทอรอด
สิทธิยอดถอรอดแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
เรียกอะไรล่ะแถวนี้บ่อกวางทอง
บ่อวังทองอำเภอ
อำเภอ บ่อทอง
บ่อทองจังหวัด
ชลบุรี
ครับผมแล้วอันนี้พี่สิทธิโชค ได้มีโอกาสใช้โสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
สุดใจพลอยมุก
สุดใจพลอยมุกหรือสุดใจส่งทั่วไทยครับ <laughs> อันนี้แล้วอันนี้คุณสิทธิโชคปลูกผักบุ้งอันนี้เยอะไหมครับที่ปลูกเนี่ย
เดียวกันแหละ
อันนี้ก็โอ้ปลูกเยอะปลูกเยอะมาก
ปลูกเยอะใช่ไหมแล้วอันนี้ที่คุณสิทธิโชคใช้โสมแดงอัตราการใช้ยังไงครับ
ใช้หนึ่งฝา
หนึ่งฝา
หนึ่งฝาขาวหนึ่งฝาใน
อ๋อหนึ่งฝาในต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
แล้วกี่วันฉีดครับ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งแล้วอันนี้คุณสิทธิโชคฉีดแล้วมีความประทับใจยังไง
ต้นมันใหญ่
ต้นใหญ่
ดินฟู
ดินฟู แล้วก็
จ้า
รสชาติน้ำหนักเป็นยังไงครับ
น้ำหนักดีมาก
น้ำหนักดีมาก ครับผมอันนี้คือคุณสิทธิโชคครับที่ได้มีโอกาสใช้โสมแดงแล้วผมอยากจะให้ คุณสิทธิ <laughs> คุณสิทธิโชคให้ความมั่นใจกับเกษตรกรหน่อยครับว่าโสมแดงมันดียังไงครับลดต้นทุนยังไงครับ
ก็ประหยัดไปเยอะ
ไป
ประหยัดปุ๋ยประหยัดยา
ครับผม
แมลงเพี้ยอะไรไม่กวน
ครับผมแล้วอันนี้ให้ความมั่นใจเลยครับว่า ฉีดแล้วมันช่วยลดต้นทุนยังไงลดต้นทุนเยอะไหมครับ
ก็ 80%
โอ้โห เป็นไงครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ คุณสิทธิโชคให้ความมั่นใจว่ามันลดต้นทุนได้ 80% แล้ว
ต้องลองเองถึงจะรู้
น้อง <laughs> แล้วอันนี้กี่โสมแดงแล้วปุ๋ยใช้เยอะไหมครับ
ปุ๋ย 20%
20% เป็นไงครับพี่น้องเกษตรกรอันนี้ คุณสิทธิโชคชื่อนั้นก็ปลูกผักบุ้ง ใช้ปุ๋ยประมาณ 20% ก็พูดง่ายคุณสิทธิโชคบอกต้นทุนลดไป 80% แล้วพี่น้องมาดูว่าผักบุ้งนี่ครับสังเกตดูครับนี่ สวยไหมครับนี่คือผักบุ้งที่ฉีดโสมแดงบวกอะมิโน ต้นทุนลด 80% ก็เฉลี่ยง่ายๆ <laughs> สโลแกนของโสมแดงใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับ <laughs> ครับผมชัดเจนไหมครับดูครับนี่ความสวยนี่ครับตอนนี้กำลังล้างครับนี่โอ้โห เต็มบ่อเลยครับอันนี้พนักงานของคุณสิทธิโชคไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่โอ้ตายโทษทีครับไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ทีมงานบริษัทนะครับ นี่สวยไหมครับนี่คือการล้างครับแล้วดูโน่นครับ แล้วคนนู้นใครเอ่ยตามผมมาครับ เอาสวัสดีครับพี่ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ แนะนำชื่อให้เกษตรกรหน่อยครับ อันนี้พี่เป็น
เอ้ยไม่ต้องแนะนำ
ไม่ต้องใช่ไหม <laughs> อันนี้มองแล้วน่าจะเป็นคนงานของ คุณสิทธิโชคนะครับ อันนี้คนงานประจำครับ คนงานประจำโอ้โหนี่ครับท่านสังเกตดูผักบุ้งครับนี่
ต้น
โอ้โหดูต้นครับ ดูต้นนี่ดูต้นครับดูนี่ เจ้าของสวนบอก ลดต้นทุน ถามว่าลดเยอะไหมเขาบอก 80% แล้วปุ๋ยที่ใส่ฉีดตรงนี้ใส่ปุ๋ยกี่เปอร์เซ็นต์ 20% ครับมาลงแมลงไม่กวนครับ ครับผมชัดเจนไหมครับนี่ครับอยากให้เกษตรกรทุกท่านมั่นใจครับ ลองเอาไปใช้ดูครับโสมแดงสุดยอดจริงๆครับเพราะโสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืช ชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ตัวนี้โสมแดงช่วยปรับสภาพดิน ฟื้นฟูดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้พืชเจริญเติบโตไวออกผลดีออกผลดกครับถ้าเป็นผักบุ้งต้นจะสวยครับและ หวานกรอบครับผักบุ้งจะนิ่มมากครับถ้าท่านได้ดูครับนี่ครับเปาะเลยครับเปาะเลยครับ ขอบอก